สวัสดีค่ะ วันนี้มาพร้อมกับผมเปียกๆ เพราะว่าเพิ่งสระผมช่วงนี้อากาศร้อนสระผมบ่อยมากนะคะ แต่ว่านกเป็นคนที่ จริงๆแล้วอ่ะไม่ใช่คนที่จะสระผมบ่อยมาก แต่อย่างว่าอากาศมันร้อน ก็เลยตัดสินใจว่าอ่ะช่วงนี้ใช้แชมพู ของ TRESemme อยู่เป็นรุ่นใหม่น่าจะใหม่สุดแล้วของเขาอ่ะก็เลยเอามารีวิวให้ดูตัวแชมพูกับครีมนวดผมนะคะ เป็นรุ่น Keratin Smooth นะคะ สำหรับลดผมชี้ฟูแล้วก็เพื่อให้ผมจัดทรงง่าย แต่ทีนี้เนี่ยเจ้าแชมพูกับครีมนวดผมเนี่ยมันถามว่าลดผมชี้ฟูไหมก็ลดได้ แต่ว่ามันยังไม่ถึงขั้นแบบ โอ้โหแบบว้าวมากอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเราใช้ควบคู่กับเจ้านี่ เจ้าขวดปั๊มนี้นะคะ ซึ่งนกได้มาพร้อมกันนะ เป็น Keratin Smooth เหมือนกัน 7 Day Smooth System นะคะ เอาไว้ใช้กับ พวก ที่หนีบผมนะ แต่ว่านกไม่ค่อยหนีบผมเท่าไหร่ ไม่หนีบเลย เพราะงั้นนกตัดผมมาเพราะว่า ผมเสีย เพราะฉะนั้นผมตรงช่วงปลายๆก็ยังแห้งแล้วก็ ชี้ฟู แต่ว่าที่ชี้ฟูเนี่ยจริงๆด้วยสภาพเส้นผมที่หยักศกของนกอยู่แล้วเนี่ย มันก็จะชี้ฟูโดยธรรมชาติของมันอยู่แล้วนะคะ ก็เลยเอาอันนี้มารีวิว นกเคยสระผมแล้วไม่ได้ใช้ตัวนี้ด้วย เพราะว่า ขี้เกียจปกติจะใช้เป็นพวกน้ำมันอะไรเงี้ยบำรุงผม ปรากฏว่าผมมันชี้ฟูลดลง แต่ว่ามัน เหมือนยังไม่พอสำหรับผมเราที่มันทั้งเสียแล้วก็ด้วยสภาพเส้นผม จริงๆของเราด้วยนะคะ ก็ตัวนี้เนี่ยใช้ไม่ต้องเยอะมากค่ะ ใช้ไม่ต้องเยอะมาก แล้วก็เดี๋ยวนกลองใส่ไปแค่ข้างเดียวนะคะ ใส่ไปข้างเดียวแล้วก็อีกข้างหนึ่งก็จะปล่อยไว้ข้างนี้ก็จะปล่อยนะคะ แล้วก็ถือว่ามาสอนวิธีเป่าผมแห้ง เป่าผมให้แห้ง สำหรับคนที่ ผมมักจะชี้ฟูนะคะ คือถ้าใช้ตัวนี้เนี่ยมันเป็นเหมือนเป็น heat protection ด้วยก็ มันปกป้องเส้นผมจากความร้อนด้วยอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น ซื้อมาใช้เถอะค่ะ มันโอเค เนี่ยดูสิ แค่ลูบๆไปนะ มันก็ เหมือนดีขึ้นอ่ะ นี่ เดี๋ยวจะเป่ากันเลยของนกเพิ่งซื้อ ไดร์เป่าผมอันนี้มานะคะ ของ Panasonic ซื้อมาขนาด แบบอันนี้เลยอะใหญ่มากแต่ว่า ด้วย อยากให้ผมมันแห้งเร็วนะคะก็เลยตัดสินใจซื้อ แบบ 2,000 วัตต์นะคะปรับความร้อนได้3ระดับอันนี้ซื้อมาเอง นะ เป่าผมให้ดูคือเวลาเป่าเนี่ยเป่าลงข้างล่างนะคะเป่าอย่างนี้อย่าไปเป่าแบบเสยขึ้นเสยขึ้นเงี้ยผมมันจะยิ่งชี้นะ อันนี้ผมยังไม่แห้งนะคะผมยังไม่ได้แห้งสนิทแต่ว่าอยากให้เห็นก่อนว่า ด้านที่ใช้ ตัวนี้ ด้านนี้นะคะที่ใช้ ด้านนี้นะคะกับด้านที่ไม่ใช้ มันอาจจะไม่ได้ดูเหมือนจะไม่ได้ต่างกันมากแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะเขาเหมือนกับเคลมไว้ว่า แม้ว่าเราสระผมเนี่ยผมมันก็จะไม่ชี้ฟู นะมันก็จะเนี่ย ค่อนข้างจะเรียบอย่าไปสนใจตรงปลายผมนะคะเพราะว่าผมมันแบบ ผมตัดมาบางทีมันไม่ค่อยเข้ารูปเข้ารอยนอกจากเราจะไปหนีบผมนะคะ เดี๋ยว นกจะเป่า ให้แห้ง เลยละกัน เพราะว่าเดี๋ยวก็สักพักก็จะนอนแล้ว ก็คิดว่าเดี๋ยวคงได้เห็นตอนสุดท้ายกันนะคะว่า หลังจากเป่าผมเสร็จแล้วเป็นยังไงนะคะ เสร็จแล้วค่ะก็ คือมันจริงๆอ่ะเป่าแห้งเร็วมากนะด้วยไดร์เป่าผมตัวใหญ่แล้วก็กำลังวัตต์มันเยอะนะคะ ไม่รู้ว่าจะพอสังเกตเห็นกันหรือเปล่าว่า ผมมันเหมือนจะ มันต่างกันนิดนึง จริงๆถ้าสัมผัสดูเนี่ยมันความรู้สึกความเรียบลื่นมันก็ต่างกันแล้วนะคะ นกเคยอย่างที่เคยบอกว่ามีวันหนึ่งอะ สระผมแล้วไม่ใช้ตัวนี้ มันจะฟูนิดนึงแต่ว่า ฟูน้อยกว่าปกติที่ไม่ได้ใช้แชมพูของ TRESemme รุ่นนี้นะ คืออย่างที่บอกว่ามันไม่ได้ถึงกับว้าวมากตัวแชมพูกับครีมนวดแต่มันช่วยลดได้จริงแต่มันขึ้นอยู่กับสภาพเส้นผมด้วยซึ่งตอนแรกที่ใช้นะคือรู้สึกแบบเฮ้ยมันช่วยได้จริงแฮะคือไม่ใช่ว่าเขาเคลมไว้ ลอยๆแต่ว่ามันทำ โดยที่ตอนแรกอะไม่ได้เป่าผมอะไรเลยด้วยคือสระแล้วก็ปล่อยให้แห้งมันก็เป็น ลักษณะแบบผมค่อนข้างจะตรงนะคะ ก็เดี๋ยวจะมีภาพมารีวิวกันในเว็บไว้ให้ดูเหมือนกัน เพราะว่าถ่ายเอาไว้ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ที่รู้สึกว่า ดีและที่มีผลิตภัณฑ์อย่างนี้ออกมาให้แบบเราใช้เพราะว่าด้วยราคามันไม่ใช่แบบผลิตภัณฑ์ที่ราคาสูงแต่ว่าคุณภาพของ TRESemme ถือว่าแบบเป็นคุณภาพที่ดีเลยนกใช้ของ TRESemme มาหลายตัวแล้วแล้วก็บางรุ่นก็ซื้อต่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 อกันมาแล้วคาดว่ารุ่นนี้ก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นผลิตภัณฑ์สำหรับ เส้นผมที่นก คงจะชื่นชอบไปอีกสักระยะใหญ่ๆจนกว่าจะมีผลิตภัณฑ์อื่นที่ คิดว่ามันเหมาะกับเส้นผมเราในช่วงเวลานั้นนะคะ สำหรับวันนี้ก็ถือว่าเป็นการรีวิวกันเล็กๆน้อยๆแล้วก็สอนการเป่าผมนะคะ ก็เดี๋ยวรอดูรีวิวเต็มๆแล้วกันผลิตภัณฑ์ได้มาจากของ TRESemme จริงแต่ว่าการใช้เนี่ยคือการใช้การรีวิวเนี่ยเป็นความคิดของนกเองไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรทั้งนั้นนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายอย่าลืมนะคะตัวนี้ดีมาก